เราจะไปงานแต่งแก้วแล้วก็พี่โท ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว
เขาใหญ่
ตอนนี้เราอยู่ที่งานกลางคืนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรถค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปเขาใหญ่นะคะ ซึ่งคราวนี้ที่เราเดินทางไปเนี่ย เป็นวันสำคัญของเพื่อนสนิทเรานั่นเองค่ะ ก็คือเราจะไปงานแต่งแก้วแล้วก็พี่โท คราวนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปร่วมงานธรรมดา แต่ว่าเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วย ก็คือเป็นครั้งที่สองแล้วที่แบบเพื่อนสนิทแต่งงานนะคะ แต่ว่ากะรอบแก้วเนี่ยคือชิลมากเพราะว่านางก็ซื้อผ้ามาให้แล้วก็ให้เราไปตัดชุดเอง คือนางจะโยนเข้ามาในกลุ่มแล้วถ้าใครตอบไลน์เร็วก็คือเอาสีที่ชอบไปเลยนี่ก็คือได้สีเหลือง คือรู้สึกว่าเออสีเหลืองน่าจะแบบน่าจะเข้ากับเรานะ ตอนนี้ก็ตัดชุดไปเรียบร้อยแล้วค่ะชุดอยู่ข้างหลังนะคะ ชุดเยอะมาก ตอนนี้คือรถนี่เต็มไปด้วยเหมือนตู้เสื้อผ้า ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าใส่แล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วธีมงานในวันนี้ก็คืออยู่ในแบบทอสคานาคือเป็นแนวแบบอิตาลีแนวอะไรเงี้ยคือสวยวินเทจแน่นอน เดี๋ยวเรารออืมคนขับรถไปเข้าห้องน้ำเป็นคนขับรถที่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ก็รู้สึกดีนะ เวลาเธอคอยห่วงใย เป็นพี่น้องมั้ง
ฮะ
เป็นพี่น้อง
ไม่พูดแบบนี้ในคลิปได้ยังไง มาบอกเป็นพี่น้องไม่ได้
พี่น้อง
ไม่เป็นพี่น้อง
ใจมันก็จะแล้วไม่ไรสิ่งที่ความได้แค่ก็ฉันไม่แน่ใจมีแต่รักที่
เดี๋ยวจะขออนุญาตแวะคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะทุกคน ขอผูกผ้าก่อน อยากได้คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆที่ร้านนี้ก็เลยต้องผูกผ้านิดนึง
Do you see with clarity? Gotta tell you I know. What a possibility. Come and listen close to I am trying to say you can go your way. We can stop all day, but we never see where we've been before. Might as well be sure. So again, we end up blaming everyone.
เมื่อกี้นะคะก็เข้าไปสั่งเอ่อครัวซองมาแล้ว และเดี๋ยวจะมีชุดเค้กให้กินอีกด้วย เพราะว่าร้านนี้คือดอกไม้เยอะมาก แล้วก็ต้องสั่งอะไรที่มันเข้ากับร้านนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันดีกว่า
Are we in a parody? Cause nobody is laughing though. When it comes to you.
คือจริงๆที่เราแวะมาร้านนี้เนี่ยนะคะ คือเราต้องการจะสั่งเซตนี้ เซตนี้นะคะทุกคนเป็นเค้กแล้วก็น้ำกับทางร้าน และเขามีของแถมอย่างหนึ่งที่จะแถมให้เรา นี่เลย มี วี ไว Roll On แล้วก็มี วี ไว Perfume นะคะ คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดสั่งมาแล้วเนี่ย อยากได้อยากตัวหอมๆก็ออกไปข้างนอกก็ วี ไว Perfume เลยค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะแบบทาวงแขนก็ Roll On นะคะ หรือถ้าอยากได้สองอันไปซื้อค่ะ <laughs> จริงๆเนี่ยทาง วี ไว เขาแจ้งมาแล้วว่าแบบเออทางร้านเนี่ยเขาจัดไว้อะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้ว่างก็เลยแวะมานะคะ แวะมาดูตัวเองสักนิดนึงก่อนที่จะไปต่างจังหวัด นี่ค่ะทุกคน ร้าน Fiore Gallery Floral Cafe ค่ะ เออ เอาเป็นว่าใครว่างๆก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ มาสั่งเค้ก มาสั่งเซตเค้กนะคะ แล้วก็มาเลือกของฟรีกัน จริงๆก็อยากจะแวะมาบอกแค่นี้แหละ เพราะว่าบางทีเราทำงานเราก็ไม่ค่อยได้มาเช็คงานเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เลยมากินขนมสักนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่อละค่ะ ไปเจอกันที่เขาใหญ่นะทุกคน
Do you think it's meant to be? Cause I feel like letting go. Can I spend some energy? My battery's pretty low. Do you see with clarity? Gotta tell you I know. What a possibility.
ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว
เขาใหญ่
ถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแพร ตอนนี้เรามาเดินเล่นกันอยู่ใน เอ่อ ที่พักเพื่อนไม่พร้อมจะถ่ายรูป
นี่
เออ สวยดี แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินไปแบบ
เหลืองอ่อยเลย
แถบแถบนู้น ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ สี่ห้าโมง แดดกำลังแบบอุ่นๆ ถึงร้อน <laughs> แต่เราต้องพูดเบาๆ เพราะว่ามีคนอยู่แถวนี้เยอะค่ะ นี่บีบ้านที่เพื่อนอีกคนอยู่อยู่ตรงนี้ อ่า
หายแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านพักนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์มีห้องไหนบ้าง นี่คือห้องนอน เอ้ย <laughs> อันนี้คือห้องน้ำ อันนี้คือห้องนอน อันนี้คือบ้านของเพื่อนๆเรา เบบี้น้อย พาทัวร์หน่อย อันนี้กำลังจะลงไปชั้นใต้ดิน
โอ
ไม่ใต้ดินไหมวะ
้
โหพี่น้อย เปิดไฟ <laughs> เปิดไฟไหนครับ มีเปียโนโอ้โห อันนี้เป็นจุดชิล มีโต๊ะพูลด้วย ยังไง พร้อมปะ
แพ้ด้วยกันคู่
มาค่ะ
นี่ไม้อยู่นี่
บูบูเล่นไม่เป็น ตาบูตาบูบูอาบู
ทำอะไรอ่ะ เขาต้องตั้งอย่างนี้
อย่างงี้กันอย่างงี้
เออ
เออ
ไม่ใช่มึงต้องทำมืออย่างนี้ นี่ทำอย่างนี้ก่อนทำอย่างนี้ก่อน
เออ อ่ะอย่างงี้อย่างงี้
ไม่ใช่ทำอย่างนี้ก่อน เอามือวาง
อย่างงี้
อ่ะตั้งอย่างนี้ก่อน ตั้งอย่างนี้ก่อนตั้งสามเหลี่ยมตั้งอย่างนี้
อย่างงี้ก่อน สามเหลี่ยม
เออ เรานี่
อ่ะพิงมาโอเค
เออโอเค
ตึ๊ดตึ๊ด Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่สองแล้ว แล้วก็จะแต่งหน้าเตรียมที่จะไปงานตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็นก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเองนานละ วันนี้ก็มาแต่งซะหน่อย ที่นั่งแต่งหน้าของเรา บรรยากาศดีมาก ไปแต่งหน้าดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทัน
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you make a million stars.
อันนี้เป็นแม่เจ้า สาวนะคะ
I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree.
เพื่อนเจ้าสาวนะคะ
If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good. When I wake up in the morning and I see your face,
ตอนนี้เรา อยู่ที่งานกลางคืนนะคะ
I'm becoming blind by your dazzling grace.
สวยมาก
What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery, and I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby.
So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.
ตอนนี้เราก็บอกลาเจ้าสาวแล้วนะฮะ เราจะไปส่องสัตว์กัน เย้ ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่พูดอะไรเลย
ไม่อยากพูดเหรอ เราจะไปส่องสัตว์กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ก็แต่ว่าถ้าส่องอะต้องส่องประมาณทุ่มหนึ่งแต่ว่าเราต้องไปจองคิวก่อน เพราะว่าโทรไปจองไม่ได้ ขอเอ็นพิซซ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
วนอุทยานเขาใหญ่ครับ
ตอนนี้เราจะไปส่องสัตว์กันนะคะ นี่คือรถแล้ว เจอแล้วหนึ่ง น้องกวาง น้องกวาง นั่นคือตัวอีเห็น อีเห็น อีเห็น เฮ้ยน้อง น้อง น้องแม่น
โอ้ยรีบแล้วรีบรีบรีบ
นั่นคือเร็วสุดแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งติดไม้ติดไม้
ไอ เด็กติดเขา ไปไหน
กินหมด
หมูทะ
คืออากาศนี้ต้องกินใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ หมากระทุหมูกระทะค่ะแฮ่
And I do, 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 I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good. So good.